สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เอลเซ่
ร้องทุกข์กับบรรจงนะครับนำเสนอเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านเรื่องที่ชาวบ้านไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับคุณผู้ชมฮะ มีชาวบ้านอยู่ในสองตำบลของพื้นที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากว่านะครับ คือตอนที่มีการทำประชาคมเนี่ยเขาบอกว่าจะทำแก้มลิงให้ชาวบ้านได้มีน้ำใช้นะฮะแต่พอทำจริงเนี่ยนะครับมันไม่ตรงกับที่มีการมาทำประชาคมกันสุดท้ายชาวบ้านก็เกรงว่าจะไม่มีน้ำใช้เหมือนเดิมฮะ
ครับ อืม
เออเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวลองฟังดูนะครับโดยชาวบ้านหมู่ที่สี่และหมู่ที่สองอยู่ที่ตำบลบางสมบูรณ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกและก็ที่หมู่ที่เก้าตำบลบางลูกเสือของอำเภอองครักษ์นะฮะจังหวัดนครนายกเนี่ยประมาณห้าสิบกว่าคนก็ออกมารวมตัวกันเรียกร้องให้ทางพัฒนาชุมชนหรือพช.ออกมาชี้แจงรายละเอียดของโครงการก่อสร้างศูนย์ส่งเสริมพัฒนาและยกระดับเศรษฐกิจฐานรากด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่เนื่องจากชาวบ้านสงสัยว่าโครงการนี้จะไม่เป็นไปตามที่มีการทำประชาคมให้กับชาวบ้านนะครับอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์คุณประสบโชคนิ่มเรืองตัวแทนชาวบ้านบอกว่าทางกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินการขอใช้ประโยชน์ในที่ดินนะฮะ ที่เรียกว่าทุ่งบางกระชานะครับซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ หมู่สองแล้วก็ สี่ตำบลของบางสมบูรณ์ หมู่สองแล้วก็หมู่สี่ของตำบลบางสมบูรณ์นะครับแล้วก็หมู่เก้าของตำบลบางลูกเสือ เนื้อที่เนี่ยรวมๆทั้งสิ้นเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยสามสิบหกกว่าไร่เพื่อจัดตั้งสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนนะฮะ โดยโครงการดังกล่าวนั้นมีการทำประชาคมให้กับชาวบ้านเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนปี หกสี่ โดยมีนายอำเภอองครักษ์ในสมัยนั้นเป็นประธานแต่ปรากฏมาวันนี้ไม่ตรงกับที่มีการทำประชาคมฮะ รูปแบบแปลนที่จะก่อสร้างก็ไม่ชัดเจนไม่รู้ว่าสอดคล้องกับความต้องการของชาวบ้านที่เคยทำประชาคมไว้หรือไม่นะครับเคยร้องภาครัฐไปแล้วก็แจ้งแค่ว่าให้รอจนกว่าจะปรับแบบเรียบร้อยซึ่งขณะนี้ มีผู้รับจ้างเข้ามาดำเนินการแล้วหลายเดือนไม่มีความคืบหน้าอีกทั้งมีการเคลียร์ต้นไม้กิ่งไม้วัชพืชรวมกองเป็นภูเขาขนาดใหญ่สองกอง แล้วนำไป ไว้ใต้พื้นดินในพื้นที่ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นไปตามหลักวิชาการหรือไม่ การก่อสร้างโครงการนี้กระทบในการบริหารจัดการน้ำเพื่อนำไปใช้ประกอบอาชีพทำนาเลี้ยงปลาของชาวบ้านอยากให้ภาครัฐออกมาชี้แจงทำความเข้าใจว่าชาวบ้านจะได้ประโยชน์อะไรและจะได้ใช้น้ำเมื่อไหร่ ส่วนนางจำลองแดงดีชาวบ้านหมู่สี่ตำบลบางสมบูรณ์บอกว่าตอนทำประชาคมกับชาวบ้านก่อนทำโครงการบอกจะมีการทำแก้มลิงและน้ำประปาส่งให้ชาวบ้านได้ใช้กันตอนนี้ไม่รู้ว่าโครงการที่เคยพูดไว้จะยังมีอยู่หรือไม่เนื่องจากตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อน เรื่องการใช้น้ำทำการเกษตรเป็นอย่างมาก นะฮะเดี๋ยวลองฟังตัวแทนชาวบ้านที่ออกมาพูดถึงประเด็นนี้หน่อยนะครับ
ตอนประชาคม
ชาวบ้านเดือดร้อนวันนี้เนื่องจากว่าเราไม่มีน้ำนะครับที่ที่จะต้องทำนานะครับแล้วก็เลี้ยงปลาเนี่ยตอนก่อนเราเคยมีคูคลองที่ว่าน้ำมันเข้าไปในนาเราแล้วเราสามารถทำนาได้นะครับแล้วก็ดูดน้ำใช้น้ำได้และตอนนี้สิ่งที่เขามาขุดอยู่อย่างนี้เราไม่ชัดเจนเลยว่ารูปแบบจะเป็นยังไงแล้วโครงการนี้จะไปต่อแบบไหนชาวบ้านจะต้องจะต้องทำยังไงต่อไปเพราะเราก็รออยู่เห็นขุดมาสองสามเดือนแล้วมันก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยก็อยากอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ เกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณเนี่ยออกมาชี้แจงให้ชาวบ้านเขาหายสงสัยว่าคุณทำกันเพื่ออะไรแล้วชาวบ้านจะได้ประโยชน์อะไรทำแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จนี่นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องการรู้ว่าเราจะมีน้ำใช้กันเมื่อไหร่ครับ
ที่เคยประชาคมกับนายกคนเก่าไว้ ว่าจะทำแบบแก้มลิง แล้วก็คือว่าทำน้ำประปาส่งให้ชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนน้ำกัน ใช้จะมีต่อสารต่อให้เราไหม
คุณบรรจงช่วยด้วยคุณบรรจงช่วยด้วยคุณบรรจงช่วยด้วย
ล่าสุดทางพัฒนาการจังหวัดนครนายกนายทองคูณบุญสอนชี้แจงว่าโครงการดังกล่าวเป็นการดำเนินงานของกรมพัฒนาชุมชนมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาพื้นที่ให้เป็นศูนย์เรียนรู้นะฮะแล้วก็มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อไปใช้ในการดำรงชีวิตของประชาชนโดยโครงการนี้มีการปรับแบบแปลนให้เหมาะสมกับความต้องการของประชาชนออกแบบให้มีคลองรอบโครงการขนาดกว้าง แปด เมตรลึก สอง เมตรเพื่อให้สามารถนำน้ำจากคลองบางกระชามาใช้ในการเกษตรทั้งการทำนาและเลี้ยงปลาพร้อมกันนี้ยังได้มีการจัดสรรพื้นที่ด้านข้างสำหรับใช้เป็นเส้นทางสัญจรเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนนะครับยืนยันว่าเมื่อโครงการแล้วเสร็จประชาชนในพื้นที่ตำบลบางสมบูรณ์และก็ตำบลบางลูกเสือนั้นจะได้รับประโยชน์อย่างแน่นอนเออเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
Clearing หลังจากที่เราดูที่ทีมของโยธานะครับออกแบบแล้วก็ยังไม่ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงหลังจากนั้นเราก็มีการปรับแบบครับโดยให้กรมโยธาธิการและผังเมืองมีการปรับแบบซึ่งก็จะเป็นแบบใหม่นะครับซึ่งเราก็กำหนดว่าให้มีคลองคลองน้ำนะครับขนาดปากคลองกว้างแปดเมตรลึกสองเมตรซึ่งถ้าเราดำเนินการเสร็จนะครับพี่น้องประชาชนที่เคย สูบน้ำนะครับจากคลองในพื้นที่แล้วก็คลองบางกระชาก็จะสามารถมีคลองน้ำล้อมรอบโครงการสามารถใช้น้ำในการทำนา ในการเลี้ยงปลาได้ เป็นปกติครับ
อ่านี่นะครับก็ออกมาชี้แจงนะฮะ ยืนยันว่าชาวบ้านได้ประโยชน์อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าชาวบ้านเนี่ยได้ฟังแล้วจะว่ายังไงต่อนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้นะครับ
อืม
ช่องทางในการร้องทุกข์กับบรรจงนะครับคุณผู้ชมฮะส่งรายละเอียดข้อมูลของท่านนะครับเข้าไปที่เพจ Facebook บรรจงชงข่าวนะครับส่งรายละเอียดข้อมูลเวลาร้องทุกข์เนี่ยก็ ส่งหลักฐานต่างๆเนี่ยเข้าไปได้นะครับทางกล่องข้อความหรือ inbox คลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้นะครับ